อีหยังวะอยู่ดีๆอินฟูเขมรก็ออกมาโชว์ศักยภาพของสมองนะครับล่าสุดได้มีการออกมาอธิบายว่าเพราะอะไรทำไมน้ำปลาของเขมรถึงได้แพงกว่าน้ำปลาไทยสาเหตุเพราะน้ำปลาเขมรทำมาจากกุ้ง ส่วนน้ำปลาไทยเนี่ยมันทำมาจากปลาหมึกเดี๋ยวนะอะไรของมันวะเนี่ยก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยน้าก็ต้องกำงามๆขอบพระคุณมากแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะครับน้ามีข่าวด่วนจะแจ้งกับคนไทยทุกคนทราบนะครับก็คือเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการชุมนุมกันของคนเขมรประมาณ 10,000 คนนะครับที่กำลังจะเตรียมขึ้นมาบุกที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางเพจของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็มีการเรียกร้องให้คนไทยทุกคนเนี่ย เกณฑ์คนกันมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอย่าให้มันน้อยหน้าพวกเขมรเขานะเพราะพวกเขมรเขาเนี่ยมาขั้นต่ำคือรถบัส23 คันนะครับอันนี้คือยังไม่นับรวมรถส่วนตัวที่มาอีกเป็นหลักร้อยนะครับแถมแค่นั้นไม่พอนะครับพวกเขาเนี่ยจะขึ้นมาทำแคมเปญ ชูตัวอักษรเขมรที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับยังไงเราชาวไทยเนี่ยจะปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาไม่ได้โดยเด็ดขาดซึ่งถ้าใครที่พอจะมีเวลาแล้วว่างนะครับก็เรียนเชิญที่ปราสาทตาเมือนธมด้วยกันละกันนะส่วนสำหรับน้าหงออกเนี่ยน้าก็จะเป็นคนกระจายข่าวเรื่องนี้ให้กับคนไทยเนี่ยได้รับรู้กันทุกคนนะครับหวังว่าคนไทยทุกคน จะช่วยกันเดินทางไปเที่ยวเยี่ยมชมที่ปราสาทตาเมือนธมด้วยนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับน้าก็หาข่าวสารที่มันเอียงวะมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก1 เดือนที่ผ่านมาหน้าทางประเทศกัมพูชาก็จะมีการประกาศจากทางฮุนเซนนะครับว่ารบกวนให้คนเขมรทุกคนเนี่ยเลิกใช้สินค้าไทยให้หมดเพราะถ้าหากเราใช้สินค้าของพวกเขาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาก็จะดูถูกเราต่างๆนานาทั้งที่ดีคือเราจะต้องแบนสินค้าของพวกเขาแล้วก็หันมาใช้สินค้าภายในประเทศ ซึ่งหลังจากที่ทางฮุนเซนประกาศออกมาแบบนี้นะครับมันก็พอดิบพอดีกับที่ทางฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีมาตรการโต้ตอบกัมพูชาเหมือนกันนั่นคือการงดห้ามรถขนส่งสินค้าผ่านเข้าออกโดยเด็ดขาดนะครับซึ่งมันก็เลยส่งผลให้สิ่งของหลายๆอย่างที่กัมพูชาเคยนำเข้าจากประเทศไทยเนี่ยโอ้โหราคานี่แพงขึ้นยับยับเลยนะครับ มันก็เลยทำให้คนเขมรบางส่วนเนี่ยไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้องใช้สินค้าของประเทศกัมพูชาเพียงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพวกเขาไปเจอว่าเอ้าทำไมสินค้าที่ผลิตภายในประเทศไม่ว่าจะเป็นกะปิน้ำปลาน้ำตาล น้ำส้มสายชูปลากระป๋องรสดีมาม่วงมาม่าอะไรแบบนี้เนี่ยแทบทุกสิ่งทุกอย่างราคามันแพงกว่าที่ประเทศไทยส่งไปขายที่นู่นอีกนะครับซึ่งสำหรับเรื่องนี้เนี่ยคนเขมรเขาก็ค่อนข้างจะงงนะครับว่ามันเป็นแบบนี้ได้ยังไงสินค้าที่ผลิตภายในประเทศแท้ๆแต่ทำไมถึงแพงกว่าสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย ซึ่งณจุดนี้มันก็จะเกี่ยวกับ demand และก็ supply นะครับอย่างที่รู้กันนะประเทศไทยเนี่ยผลิตออกมาครั้งหนึ่งก็เผื่อแผ่ชาวบ้านชาวช่องเขาไปหมดนะครับก็คือผลิตมาล็อตหนึ่งเนี่ยโอ้โหส่งไปขายต่างประเทศเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเป็นลาวสิงคโปร์มาเลเซียแม้กระทั่งกัมพูชาก็รับสินค้าจากประเทศไทยเนี่ยเข้าไปนะครับมันก็เลยทำให้สินค้าไทยเนี่ยมีราคาที่ถูกแต่สำหรับสินค้าของกัมพูชาเนี่ยผลิตออกมาแล้วก็ไม่ค่อยมีคนซื้อนะครับจะซื้อใช้เฉพาะแค่คนเขมรด้วยกันเองเพียงแต่ในสายตาของคนเขมรเนี่ยพวกเขาไม่ได้มองมุมนี้เลยนะพวกเขาดันไปมองอีกมุมหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นมันดันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งนะได้มาโชว์ศักยภาพความฉลาดของมันสมองของตัวเองเพราะมีการออกมาโพสต์เปรียบเทียบระหว่างน้ำปลาของกัมพูชากับน้ำปลาของประเทศไทยนะครับ โดยในรูปที่เขาโพสต์เนี่ยมันจะมีน้ำปลาตั้งอยู่ 2 ชนิด ก็คือน้ำปลาของกัมพูชาแล้วก็น้ำปลาของประเทศไทย น้ำปลาของไทยเนี่ยมีราคาแปะอยู่ที่ 3,500 เรียวนะครับ ส่วนน้ำปลาของเขมรเนี่ยแปะอยู่ที่ 7,000 เรียว ซึ่งถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือน้ำปลาไทยเนี่ยประมาณ 28 บาทนะครับ ส่วนน้ำปลาเขมรนี่ประมาณสัก 56 บาทนะครับ ก็คือราคาแตกต่างกันเกือบ 2 เท่าเลยนะ ซึ่งอินฟูเขมรคนนี้ก็ได้มีการออกมาอธิบายนะครับว่าเพราะอะไรทำไมน้ำปลาของเขมรถึงได้แพงกว่าน้ำปลาไทย หลักๆก็เป็นเพราะดูหลักฐานจากที่หน้าฉลากก็ได้ น้ำปลาไทยเนี่ยมันผลิตมาจากปลาหมึกไง แถมปลาหมึกก็เป็นปลาหมึกที่คุณภาพต่ำ ตัวแบนๆ ตัวป้อมๆ ตัวเล็กๆ เทียบกับน้ำปลาเขมรไม่ได้เลย ดูจากรูปก็รู้ว่าทำมาจากกุ้งมังกร ตัวใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้ม และนี่แหละก็คือสาเหตุที่เพราะอะไรทำไมน้ำปลาของเขมรถึงได้แพงกว่าประเทศไทย คนเขมรก็ควรจะหายโง่สักที เห็นมีการโพสต์ตั้งคำถามอยู่นั่นแหละว่าทำไมน้ำปลาของเขมรถึงได้แพงกว่าน้ำปลาไทย ดูจากรูปก็รู้ว่าน้ำปลาเขมรผลิตมาจากกุ้งมังกร เรื่องแค่นี้ก็ไม่รู้ แบบนี้แหละที่คนไทยเนี่ยถึงได้บอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกไม่มีสมอง และหลังจากที่อินฟูเขมรคนนี้ได้ออกมาอธิบายเอาไว้แบบนี้นะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ คนเขมรส่วนใหญ่แม่งดันเชื่อกับเรื่องนี้ซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ คนไทยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าน้ำปลาตาปลาหมึกเนี่ยมันไม่ได้ผลิตมาจากปลาหมึกนะครับ และเช่นเดียวกัน น้ำปลาตาคนแบกกุ้งหรือว่าน้ำปลาตาหอยหลอดเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลิตมาจากคนแบกกุ้ง แล้วก็ไม่ได้ผลิตมาจากหอยหลอดนะครับ ส่วนน้ำปลาของเขมรเนี่ยน้าไม่แน่ใจว่าผลิตมาจากอะไรนะครับ แต่น้าเชื่อมั่นว่าไม่ได้มาจากกุ้งมังกรอย่างแน่นอน เผลอๆส่วนผสมเนี่ยอาจจะมีแค่เกลือกับน้ำเปล่าก็มีความเป็นไปได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีการอธิบายเรื่องน้ำปลาว่าน้ำปลาไทยทำมาจากปลาหมึกน้ำปลาเขมรทำมาจากกุ้งมังกร พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าผมไม่รู้หรอกนะว่าน้ำปลามันจะผลิตมาจากอะไรหรือยังไง แต่ประเด็นคือทำไมน้ำปลาของประเทศไทยมันถึงได้ส่งออกไปขายแทบทุกประเทศ ในโซนอาเซียน เวียดนามก็มีน้ำปลาไทย ลาวก็มีน้ำปลาไทย และเช่นเดียวกันกัมพูชาก็มีน้ำปลาของไทย ทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงไม่มีน้ำปลาของกัมพูชาขายบ้าง แต่เท่าที่คิดได้น้ำปลาของประเทศไทยนั้นมีราคาถูกก็เลยได้รับความนิยม มันน่าจะมีเหตุผลเดียวนี่แหละ ซึ่งถ้าสินค้าเรายังคงขายราคาแพงอยู่แบบนี้ มันก็จะเป็นการยากที่เราจะส่งออกสินค้าของเราไปที่ตลาดที่ประเทศอื่น คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าก่อนที่เราจะเอาเรื่องราคาสินค้ามาตัดสิน เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพ เราต้องใช้วัสดุที่ดีที่สุด และเป็นวัสดุที่ไม่มีสารพิษ แต่สินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน พวกเขาไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไม่สนใจสุขภาพของผู้ใช้ พวกเขาเน้นขายในราคาที่ถูกและขายได้เยอะ และลดคุณภาพของสินค้าให้ใช้ต้นทุนที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ มันก็แล้วแต่คุณนะ ถ้าคุณอยากจะกินน้ำปลาที่มีคุณภาพสูง ก็จำเป็นจะต้องเลือกใช้น้ำปลาของกัมพูชา แต่ถ้าหากต้องการสินค้าที่มีคุณภาพต่ำจากประเทศไทย และข้างในมีแต่สารพิษ และสารปรุงแต่ง มันก็เรื่องของคุณ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า สิ่งที่อินฟูเขมรคนนี้อธิบายนั้นถูกต้องแล้ว พวกคุณเคยเห็นราคาของกุ้งมังกรมีราคาที่ถูกกว่าปลาหมึกไหมล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า 1 ขวด 7,000 เรียวก็ถือว่าไม่แพง เพราะปัจจุบันนี้น้ำปลาที่ใช้อยู่ก็เป็นของญี่ปุ่น 1 ขวดราคาแพงกว่านี้อีก แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือยังไงเราก็ต้องอุดหนุนสินค้าของเราถึงสินค้าของประเทศไทยจะมีราคาถูกกว่าแต่เราก็ไม่ควรที่จะกินจำไว้พวกคนเขมรที่ดูถูกสินค้าภายในประเทศแต่ซื้อสินค้าของประเทศไทยไอ้คนพวกนี้แหละที่ทำให้คนกัมพูชาทั้งประเทศนั้นต้องโดนดูถูกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันไม่ชอบการวิเคราะห์ของคุณถ้าจะบอกให้ซื้อสินค้าของเขมรเพื่อสนับสนุนสินค้าภายในประเทศยังจะดูดีสักกว่าการมาเปรียบเทียบสินค้าของประเทศไทยแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยอาหารทะเลมันราคาถูกแต่มันไม่อร่อยเท่าอาหารทะเลของเขมรโดยเฉพาะความสดใหม่ ราคาน้ำปลาราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผลแต่ที่น่าสงสารก็คือมันมีคนเขมรบางคนที่อาจจะเป็นคนจนคนมีรายได้น้อยอาจจะไม่สามารถซื้อน้ำปลาในราคาแพงได้ทางเดียวคือรัฐบาลควรจะมีมาตรการแก้ไขพยายามลดราคาสินค้าภายในประเทศให้มันมีราคาที่ถูก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสินค้าราคาถูกมันไม่ใช่สินค้าที่จะดีเสมอไปอาจจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานและผิดสุขลักษณะอนามัยกินไปอาจจะทำให้อายุสั้นลงได้เพราะฉะนั้นสินค้าของเขมรกับสินค้าของไทยอย่าเอามาเปรียบเทียบเพราะคุณภาพมันต่างกันสินค้าของเขมรถ้าจะเปรียบเทียบให้ไปเปรียบเทียบกับสินค้าของเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสินค้าของเขมรผลิตมาจากธรรมชาติแต่สินค้าของประเทศไทยผลิตจากสารเคมี และใช้เครื่องยนต์ในการผลิตซึ่งก็ไม่รู้ว่ามีสารตกค้างอะไรบ้างหรือเปล่า ซึ่งทำให้ในแต่ละวันเนี่ยพวกเขาสามารถผลิตได้เป็นร้อยๆเป็นหมื่นๆขวดแล้วจะให้ขายราคาเท่ากันได้ยังไงถ้าคิดว่าแพงก็แค่เงียบไว้ไม่จำเป็นจะต้องเอามาเปรียบเทียบเพราะเดี๋ยวพวกคนไทยนั้นก็จะดูถูกเราอีก อ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับฟังคอมเมนต์ของคนเขมรแล้วก็รู้สึกละเอียดใจยังไงก็ไม่รู้นะไม่น่าเชื่อนะครับว่าแก่แค่น้ำปลาพวกมึงยังออกมาถกเถียงกันอยู่นะครับเนี่ยและนาก็เพิ่งรู้เนี่ยครับว่าน้ำปลาของเขมรเนี่ยแม่งต้องเอาไปเปรียบเทียบกับน้ำปลาญี่ปุ่นน้ำปลาเกาหลีนะครับโอ้โหเอาตรงนะน้ำปลาของเขมรเนี่ยตัวดีเลยนะครับกินไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดอยู่ถึง7วันหรือเปล่านะเพราะที่กัมพูชาเนี่ยไม่มีอย.ไม่มีหน่วยงานที่จะเข้าไปตรวจสอบมาตรฐาน ISO เหมือนที่ทางประเทศไทยเรามีนะครับไม่รู้ว่าตอนบรรจุขวดเนี่ยใช้กรองเอาหรือเปล่านี้นะก็ยังสงสัยอยู่นะ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราทุกๆคนเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะและอย่าลืมนะครับย้ำกันอีกทีถ้าใครอยู่ใกล้ๆปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายเนี่ยก็อย่าลืมไปเที่ยวเยี่ยมชมที่ปราสาทได้นะครับเพราะวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกมีคนเขมรเขาแห่กันมาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธมเป็นหมื่นชีวิตเลยนะครับแล้วที่มันแย่ไปกว่านั้นคือกะจะมายุยุกะจะมาชูสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเป็นของเขมรด้วยนะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยปราสาททั้งหมดมันเป็นของไทยโว้ยก็ฝากทุกคนเนี่ยขึ้นไปไล่พวกมันให้ออกจากปราสาทกันหน่อยกันละกันเอ้ยฝากให้ไปเที่ยวเยี่ยมชมปราสาทตาเมือนธมกันหน่อยกันละกันส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ